สวัสดีครับผมเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มา เอายังข้ามคันนาไม่ได้เลยครับ วันนี้เราอยู่กับปานเจริญการช่างนะครับสองพันยี่สิบสี่ ครั้งแรกเลยครับที่ที่ได้ถ่ายปานเจริญนะครับผม ครับปานเจริญปานเจริญกับวัยรุ่นพันล้านเจ้าของคนเดียวกันนะครับ นะฮะขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไม่ได้ครับ นะฮะ ขึ้นคันนาไม่ได้ มัน มันเบียดไม่ลงนะครับผม
แข็งครับแข็ง
แข็งมาก
ปานเจริญการช่าง
นี่ฮะ เห็นพี่เขา พยายามขึ้นหลายรอบแล้วไปขึ้นสามที่ยังขึ้นไม่ได้นะครับ นี่ฮะเขาจะให้ผ่าตรงนี้ไป เออปัญหาว่ารถรถมันขึ้นไม่ได้มันแข็งมากมันเหยียบไม่ลงเลย
สงสัยจะได้ขุดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะขึ้นได้
ถอยก็กลัวหงายท้องเนาะ
นะครับเนาะรอชม
แต่เขาขึ้นทั้งหลังนี่อันตรายมาก อ๋อนี่ฮะ เป็นประสบการณ์นะครับ ก็คือถ้าถอยถอยขึ้นจะขึ้นได้แต่ว่ากลัวมันหงายอะ ถ้าหงายหงายท้องงานนี่
ว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
อันตรายเลยนะ
เสียสาระความแรงเยี่ยง
งานเข้าเลยนะ นี่ฮะ
เออมันมาถึงว่าอะไรครับ
ปานเจริญการช่างสองพัน
มาครับ
ยี่สิบสี่นะฮะ ตัวเดินสิบสอง เอช ดี เก่าญี่ปุ่นนะครับ เขาเลยว่ารุ่นตัวนิยมเลยว่างั้นตัวเดินตัวนี้ตัวนิยมเลย เครื่องเป็น เจ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบ พลังม้านะครับ ปากกว้างสามเมตร โอ้ตาหลางออกผมว่าน่าจะสวยน่าดูมันเป็นเลด เป็นเลดด้านนะครับไม่ใช่เลดเงานะเป็นเลดด้านเลดสามศูนย์สี่เลย นะฮะโอ้โหเขาบอกว่ากาฬสินธุ์มีเยอะครับปานเจริญ แต่ว่าเจ้าเท่าแก่คนนี้มีคันเดียวนะครับแต่ว่าเป็น ซื้อมา น่าจะฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกแล้วกันนาปัง กับวัยรุ่นพันล้านนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ยังข้ามคันนาไม่ได้อยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ชันมาก แน่ อ่าครับผมเดี๋ยวไปลองขึ้น ตรงใหม่ดูนะครับ
ไม่ครับไม่
ว่าจะขึ้นได้ไหม
ไม่ขึ้นได้ไม่ได้ครับไม่ครับ
นะครับเจ้าของนามาแล้ว
แข็งนะครับแข็ง รถมาแล้ว เดินบ้าน
เออ ขี้โคลนขี้โคลน วันนี้มารุยโคลนหน่อย แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมตรงนี้
มีมี
ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นี่ เนี่ยจะลองขึ้นตรงนี้ดูครับ เอา แข็งปุ๊ก
บ่ได้ครับบ่ได้
อ้าว นะครับ
เก่าครับคือเก่าบ่ได้คือเก่า
พยายามแล้วขึ้นไม่ได้ฮะ
พยายามนะครับเครื่องจะดับทิมซื่อๆครับ
แข็งมากดูดิมันปั่นลงอ่ะ
นี่ครับ
นะโอ้โห อย่างนี้ไม่เสี่ยงอะกลัวแท็กหักไม่ใช่อะไรนะแท็ก
แข็งครับดินแข็ง
แท็กหักแท็กแท็กหลุดนี่ ไม่คุ้มเนาะเดี๋ยวรอกันครับรอรถ
รอบยกนะครับ คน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 
เอออย่าคิดว่าใหญ่
กันแข่งทั้งใจลงนะครับเนาะ
ก็แขกอย่าคิดว่าใหญ่แล้วจะเอาตัวรอดได้นะ
โอ้ไม่ได้
ต้องพึ่งจอบเหมือนเดิมนะ <laughs> ขึ้นไม่ได้ต้องพึ่งจอบนะ
เราเนี่ยถามโจ๊กครับเนี่ย
ไม่เอารถ
นี่บอกโจ๊ก
ไม่เอารถไถมาปาดก็เอาจอบมาขุดก็ยังดีนะครับ
ถามวันนี้บอกโจ๊กยางกลับแท้ๆครับไม่ได้เกี่ยวละ
เนี่ย พยายามแล้วขึ้นไม่ได้นะครับผมต้องรอ
กันครับ
รออีกแป๊บนึงฮะโอ้
หลับมาเจริญการช่างครับ
แย่เลยฮะ โรงงานมาก็เจอคันนาแข็งๆอย่างนี้ก็ รถก็ แย่อยู่นะ ข้ามให้ข้ามแปลงไหนอีกอะ อ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปดูให้พี่ นะฮะ เดี๋ยวขยับไป ไปข้ามอีกแปลงหนึ่งนะครับ นะครับ รถเกี่ยว ก็เริ่ม จะมีอารมณ์แล้ว <laughs> มันข้ามคันนาไม่ได้ฮะ โอ้ปานเจริญนี่เสียง หวานใจเลยนะ เนี่ยมาดูว่าพี่เขาจะไปข้ามตรงไหน ครับข้ามสามสี่ที่นะตรงนี้ยิ่งแข็งเลยเนี่ย
กล่องแล้วครับยังไม่ถามไปนะครับ
เนี่ยตรงนี้ปั่นไม่ลงเลย ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้ก็น่าจะได้อยู่